สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรรมวันหยุดทุกคนนะครับ วันนี้พบกันตรงกับวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 สำหรับเช้านี้พามาเก็บสถิติดูนะครับว่าปาล์มต้นนี้ออกผลผลิตทั้งหมดกี่ทลายนะครับ จากมุมนี้ นับได้ทั้งหมด 11 ทลายครับ สำหรับมุมนี้นับได้ทั้งหมด 8 ทลายนะครับ ก็มีทลายที่เพิ่งจะแทงคอออกมาใหม่ๆนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นสถิติ เก็บไว้นะครับ ว่าจะมีต้นอื่นที่ ออกผลผลิต เท่ากับต้นนี้หรือไม่